ตักราดไปเลย ทุกคนอันนี้กินได้แบบไม่อั้นกินกี่จานก็ได้ กินเท่าไหร่ก็ได้ พอแล้วใส่ปูลงไปอีก คนดู อันนี้คืออาหารเช้าของโรงแรมนั่นเองนะคะ
สุดยอด
อันนี้คือของกิ๊กโอ้โห อาหารเช้าได้เป็นอันดับ 4 ของญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ
สุดยอด
นี่สุดยอดมาก คือถ้าใครชอบกินหอยเชลล์จะกินหอยเชลล์อย่างเดียวก็ได้นะ ไปล็อบบี้กันก่อนดีกว่า เพราะว่าล็อบบี้เนี่ยมีของฟรีเยอะแยะมากมาย
どうもどうも
どうもどうもมาพบกับเราสองไฮไลท์ในช่อง คินยู
KUD はいはい。
ดี นี่ทุกคนวันนี้นะคะกิ๊กกับมิจิเรามีโรงแรมที่เรียกได้ว่าสุดยอดมากสุดยอดระดับ top class ของในญี่ปุ่น นั่นก็คืออาหารเช้าสุดยอดเป็นอันดับ 4 ของในญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว ซึ่งกิ๊กกับมิจิก็แบบเฮ้ยเราไม่เคยอะที่แบบเฮ้ยเขามีการทำแบบว่า ranking ขนาดนี้เลยเหรอ ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่า อาหารเช้าอันดับ 4 ของในญี่ปุ่น จะสุดยอดขนาดไหน ไปกันเลย ทุกคนดู อันนี้คืออาหารเช้าของโรงแรมนั่นเองนะคะ
สุดยอดนะ
นี่ไม่ว่าจะเป็นพวกของซีฟู้ดกุ้งหรือแม้แต่ไข่ปลาแซลมอนเราสามารถที่จะกินได้แบบไม่อั้น ทุกคนดูอาหารเช้าของที่นี่ อันนี้คือหอยเชลล์อันนี้เรากินได้แบบไม่อั้นเลย แล้วอันนี้คือเนื้อปูทุกคนดูดิ ปลาหมึก และนี่คือไทยแม็ก อันนี้คือไข่ปลาแซลมอนนะคะ ที่เราสามารถกินได้แบบไม่อั้น โอ้โห และยังไม่หมดคืออาหารเช้าเยอะมาก ฝั่งนี้ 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 นี่อันนี้เป็นไข่ดิบ ไข่ดิบก็มี อันนี้เป็นปลามากุโระนั่นเองทุกคน ไข่ปลา อันนี้ปลาแซลมอน กุ้งหวานก็มีด้วยอ่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาตักข้าวใส่ถ้วยแล้วก็ราด คือเราจะทำเป็นเหมือนกับว่าดงบุหรี่ใช่ไหม
そう
ทำเองได้เลยทุกคน
อันนี้ข้าวปกติแล้วก็อันนั้นข้าวซูชิ
อ๋อ อันนี้เป็นข้าวปกติ แล้วอันนั้นเนี่ยเป็นข้าวแบบว่าข้าวซูชิ มิจิดีมากเลยเนาะ
ดีเนาะ
สุดยอดเลยอันเนี้ย อันนี้คืออาหารเช้าของโรงแรมนะคะ เหมือนกับว่าเป็นข้าวหน้าปลาดิบเนี่ย รวมถึงไข่ปลาแซลมอนเราสามารถกินได้แบบ ไม่อั้นกันเลยทีเดียว ข้าวแค่นี้พอ ของกิ๊กใส่ปูก่อนเลย ทุกคนดู อันนี้คือเนื้อปู เราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ อันนี้คือเนื้อปู หอยเชลล์ หอยเชลล์กินแบบไม่อั้นเลยนะแม่จิ
そうมายังทั้งหมดมายังเลย
ทั้งหมดไม่อั้น พร้อมไหม อีกช้อนหนึ่งปิดทุกอย่างไปเลย
こちらおいたします。
เอ้ยใส่มา ไงทุกคนใส่ช้อน
ไม่เห็นเขาแล้ว
ปิดทุกอย่างไปเรียบร้อยแล้ว ทุกคนดู อันนี้ของเก๊กอันนี้คืออาหารเช้าโรงแรมนี้สุดยอดอ่ะ
ช่องเป็นอีกคือ
ตักราดไปเลยทุกคนอันนี้กินได้แบบไม่อั้นกินกี่จานก็ได้กินเท่าไหร่ก็ได้
โอ้
ใส่ไปอีกใส่ไปอีก ใส่อีกช้อนหนึ่ง โอ้ยทุกคนดู อันนี้เรากินได้แบบบุฟเฟ่ต์เลยนะคะ ของกินเยอะมากเลยนะมิจิ
เยอะมาก
ของกินเยอะมากๆแล้วเป็นของฮอกไกโดเยอะมาก
แต่ของฮอกไกโดเยอะ
หอยโฮตาเตะอะไรก็คือทุกอย่างมีหมดแล้วจริงๆเนี่ยอาหารมีเยอะมากทุกคนแต่อันนี้คือไฮแม็กและนี่คือหนึ่งเหตุผลที่โรงแรมนี้เนี่ย
มีเยอะ
อาหารเช้าได้เป็นอันดับ4ของญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ
สุดยอดนะ
สุดยอดมาก นี่ทุกคนและยังไม่พอนะคะนอกจากที่ทุกคนจะได้เห็นแล้วนมอันนี้เนี่ยก็ยังเป็นนมของฮอกไกโดเช่นเดียวกัน
โชคดี
และอันนี้ก็เป็นโยเกิร์ตของฮอกไกโด
แต่ โยเกิร์ต มาจากนิเซโกะไหน
มาจากมิเซโก้เลยทีเดียวคืออาหารเช้าเขาเนี่ยมีแต่อะไรที่แบบมี story ไข่เห็นปะไม่ได้ไข่แบบธรรมดากะโหลกกะลาอะไรอย่างนี้เลยนะเป็นไข่ดีๆมากทุกคนและจริงๆคืออาหารมีหลากหลายมาก
นะ มีของฮอกไกโดเยอะ
แต่ มีของฮอกไกโดเนี่ยเยอะมากและเราเนี่ยได้กินอะไรแบบเนี้ยไม่อั้นอ่ะ
すごいよね。
สุดยอดมากเลยนะ โคนอันนี้คือของกิ๊กโอ้โหข้างล่างเป็นปูเราสามารถ control ทุกอย่างได้เองนี่มันแบบดีมากดูไม่เจอข้าวเลยเฮ้ย โชยุพิเศษ ไป เริ่มกินพร้อมๆกันเลย ไปทุกคนอาหารเช้าแบบนี้ ตาย
やばいね。น่ากินมากเสียเชียวเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง
อร่อยมากเขาสดมาก
โอ้
ไม่แพ้ที่ร้านเลย บางทีเนี่ยอร่อยกว่าบางร้านอีกนะ เพราะว่าเขาเป็นของฮอกไกโดไง
<laughs> ดีนะ ใช่ของฮอกไกโด อืมดีมาก
หอยเชลล์เขาแบบตัวใหญ่มากทุกคน คือถ้าใครชอบกินหอยเชลล์จะกินหอยเชลล์อย่างเดียวก็ได้นะ หวานมาก ไม่มีคำพูดเลยนอกจากเออหืออีกแล้ว
道今のいくらだけ。
อาหารเช้าของเมจิ
เยอะ เยอะ
ไข่ปลาแซลมอนดาเกะ
โอ้ยของมิจิเป็นอิกุระไข่ปลาแซลมอนอย่างเดียวเสีย
โอ้ไข่ปลาเยอะมาก สมมติว่าถ้าเรากินหมดจานนี้เนี่ยเราจะไปเอาอีกจานหนึ่งก็ได้ใช่ไหม
ได้ได้กินไม่ยังเลย อืม
เกินไปไหมเป็นยังไงทุกคนสำหรับโรงแรมที่ได้ชื่อว่า อาหารเช้าสุดยอดเป็นอันดับ 4 ของญี่ปุ่น นั่นหมายความว่ามันจะต้องมีอันดับ 1 2 3 ถูกต้องไหมแต่ครั้งนี้เราพาทุกคนมาอันดับ 4 ก่อน ถ้าใครอยากที่จะให้เราแบบว่าพาไปอันดับ 3 2 1 อะไรอย่างนี้อีกนะ อยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะมิจิ
ね。
ถ้ากดไลค์กดแชร์เยอะ เมื่อไหร่เราจะไล่ 1 2 3 ไปให้ทุกคนดูด้วยนั่นเองนะคะ
อร่อยจริง
แต่ไม่อยากคิดเลยว่าอันดับหนึ่งจะเป็นยังไงนี่ขนาดอันดับ4ยังสุดยอดขนาดนี้
สุดยอดจริง
คน นี่ปลาแซลมอน กินไม่อั้นเป็นอาหารเช้าที่ดีที่สุดเป็นอาหารเช้าของโรงแรมที่ดีที่สุดเท่าที่เคยกินมาเลย แล้วมีอีกอย่างทุกคนก็คือ ห้องอาหารเนี่ยเห็นมีอาหารเยอะๆแบบนี้เห็นใหญ่ขนาดนี้วิวคือดีมากเดี๋ยวให้ดู อาจารย์ อันนี้คือวิว จากห้องอาหารเป็นวิวเมืองนะแต่ว่าเห็นแบบ หิมะแน่นๆเลยอ่ะดูดิ เห็นป่ะ สำหรับกิ๊กเลยนะแค่ค่าอาหารเช้าเนี่ยเขาให้ขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่าคุ้มมากแล้วนะ เป็นยังไงทุกคนสำหรับอาหารเช้าของโรงแรมนี้นะคะอยากจะบอกว่าอร่อยมากและคือคุ้มมากเยอะมาก ไปแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราไปดูห้องกันบ้างดีกว่านะมิจิเนาะ
ยอม
เฮ้ยแต่อย่าเพิ่งเลยไปล็อบบี้กันก่อนดีกว่าเพราะว่าล็อบบี้เนี่ยมีของฟรีเยอะแยะมากมาย
โรบี้อ่ะ
นี่อันนี้คือ ตรงจุดเช็คอินนี่เป็นล็อบบี้นะ แล้วก็บรรยากาศดีมาก แล้วตรงล็อบบี้หลังจากที่เราเช็คอินเสร็จแล้วอันนี้คือพวกครีมทั้งหลายน้ำ
อเมนิตี้นะ
ใช่พวก amenity อะไรพวกเนี้ยอันนี้นี่คือเราสามารถหยิบไปได้เลยเราอยากได้อะไรเราก็หยิบไปได้เลยทุกคน ดูดิโหมันเยอะมากเลยนะ นี่อันนี้กาแฟก็มี อันนี้เป็นชาเขียวอันนี้เป็นซุปมิโซชิรุทุกคน แก้วอะไรก็คือมีไว้ให้ครบเรียบร้อย ยังไม่พอ น้ำเปล่าน้ำชาน้ำผักน้ำส้ม ไม่ต้องซื้อแล้วนะมิจิ ดีเนาะ
ดีนะ
ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูห้องกันบ้างดีกว่านะคะหลังจากที่ไปกินอาหารเช้ากันแบบจุกๆแน่นๆเยอะๆกันมาเรียบร้อยแล้วอันนี้คือเข้ามาอันนี้คือห้องของเราเลยเฮ้ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะจริงๆอะห้องมันไม่ได้กว้างอะไรแบบมากมายมันก็เหมือนกับว่าเป็น business hotel นั่นแหละทุกคนเพียงแต่ว่าค่อนข้างที่จะครบครันอันนี้เป็นทางเดินแต่ทางเดินก็คือค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะสามารถที่จะแขวนเสื้อผ้าตรงนี้ได้ด้วยนี่เรามีกระเป๋าเดินทางก็สามารถที่จะวางกระเป๋าเดินทางได้ให้2ใบเลยนะเนี่ยทำเป็นแนวนอนแบบนี้ทุกคนแล้วก็ใส่เข้าไปข้างในแบบนี้ก็ได้อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ตามต่อมาด้วยตรงนี้นี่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  โหตรงนี้มีครบเลยอะข้างล่างนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับตู้เย็นทุกคนแต่โรงแรมนี้เขาบอกว่าถ้าจะเปิดตู้เย็นจะต้องเปิดสวิตช์ตรงนี้นี่ให้เป็น on ก่อนถ้าไม่เปิดอย่างเงี้ยตู้เย็นมันก็จะไม่ทำงานอย่าลืมนะไม่ใช่แบบใส่น้ำไปแล้วไม่เปิดสวิตช์นี่คือตู้เย็นไม่เห็นเลยนะงานเนี้ย และนี่แต่ ที่เราไปเอามาจากข้างล่างเมื่อกี้นั่นเองนะคะตรงนี้จริงๆเนี่ยอยู่ที่ชั้นหนึ่งเลยเราพอหลังจากเช็คอินเสร็จเราจะไปหยิบเลยก็ได้หรือว่าเอ้ยกินข้าวอะไรเสร็จแล้วอยากที่จะใช้อีกอะไรเงี้ยก็ไปหยิบอีกก็ได้นั่นเองนะคะเขาจะวางไว้ก็คือเราก็เอามาหลายอย่างเลยมีครีมนู่นนี่เขาก็มีให้เยอะนะไม่เจ๋เนาะใช่นี่ทีวีแล้วยังมีน้ำมาให้ด้วยน้ำเปล่า2 ขวดพอกินหมดแล้ว
ならな。
อ๋อเหรออันนี้เป็นน้ำของฮอกไกโดอ่ะเฮ้ยดีแล้วดูขวดน่ารักมากให้มา2 ขวดนั่นเองทุกคนก็ดีอ่ะไม่ต้องซื้อนะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็คือไปซื้อน้ำอะไรเงี้ยเสียดายตังค์ทุกคนนี่อันนี้ก็คือมีครบครันตรงนี้สามารถแบบนั่งชิลนั่งทำงานไม่มีอยู่จริงนั่งทำงาน <laughs> ก็คือนั่งไปนั่งดูกาแฟชมวิวนี่จะได้วิวเมืองแบบนี้ทุกคนเพราะว่า ซัปโปโร ใครมาตั้งแต่เดือนธันวามกรากุมภามีนาเห็นหิมะด้วย เลิศนะเห็นวิวเมืองแล้วโอ้โหขาวมากเลยอะถนนก็คือขาวหมดเลยยิ่งถ้าหิมะตกนี่คือเห็นชัดมากสวยนะ แต่ยังไม่หมดนี่จ้าเขามีที่นั่งตรงนี้ด้วยนะไม่จิเนาะ
นี่
เออคราวนี้ก็ได้เห็นวิวเมืองแบบว่าเต็มที่ไปเลยแล้วมีตรงมีโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยก็คือดีนะจริงๆอ่ะพื้นที่ไม่กว้างมากแต่ว่าอุปกรณ์ใช้สอยนี่ถือว่าครบถ้วนเลยแล้วนี่เครื่องกรองอากาศก็มีให้ด้วยเช่นเดียวกัน
ね、最近日本多いよね。
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวนี้โรงแรมในญี่ปุ่นนี่คือมีเกือบทุกโรงแรมปะ
いいね。うん。
ตั้งแต่มีโควิดเนี่ยคิดว่านะมีหมดเลยคือเขาอาจจะแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ลูกค้าเนี่ยใส่ใจเกี่ยวกับเรื่อง อะไรนะพวกอะไรเขาเรียกไวรัสอะไรอย่างเงี้ยมากยิ่งขึ้นเขาก็จะเอามาใส่ให้ก็ดีเหมือนกันนะทุกคนรวมถึงเตียงแต่เตียงห้องนี้ใหญ่เตียงห้องนี้ใหญ่มากกิ๊กกับเมจิเนี่ยเราจองเป็นแบบเตียงเดี่ยวแต่ว่าก็เรานอนด้วยกันนะเนาะอย่างว่าเป็นแบบนี้เลยส่วนสวิตช์ไฟอะไรเงี้ยก็คืออยู่บนหัวเตียงเวลาเรานอนเราสามารถเปิดปิดไฟจากหัวเตียงได้ก็ถือว่าโอเคนะแล้วที่สำคัญเฮ้ยชาร์จแบตได้ด้วย บนหัวเตียงมีที่ชาร์จแบตด้วยวางโทรศัพท์ก็ได้อะไรเงี้ยก็คือง่ายเลยเพราะปกติเวลาเราก่อนนอนเราก็จะเล่นโทรศัพท์ใช่ป่ะ เป็นไงโปร่งมากเลยนะเนี่ยห้องเนี้ยกว้างขวางมากทุกคนแต่ไม่พอ มีชุดนอนให้ด้วยข้อดีคือเราไม่ต้องใส่ชุดที่เราเตรียมมาไงเป็นเพราะว่าถ้าเขามีชุดนอนให้พอเราใส่ของเขาใช่ป่ะเราก็ไม่ต้องซัก เพราะว่าถ้าเราใส่ของเราบางทีแบบมาเที่ยว5 วันแล้วเขาไม่มีชุดนอนให้เราก็ใส่เสื้อผ้าเรา5 วันอะเราก็จะต้องไปส่งซักมั่งตากมั่งอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะก็ลำบากอย่างเงี้ยดีเหมือนกันนะทุกคนไม่ต้องเปลืองเสื้อผ้าเราด้วยตามต่อมาด้วยตรงนี้เปิดประตูเข้าไปดูข้างในกันเลยจ้า เป็นยังไงทุกคน และนี่คือห้องน้ำนั่นเองนะคะ คืออุปกรณ์ก็คือมีครบครันนั่นแหละ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำด้วย
ね。
นี่ เฮ้ยแต่อ่างเขาใหญ่อยู่นะ
北海道お風呂欲しいよね。
เฮ้ย ดูดิ มิจิดูกิ๊กยืดขาได้เลยอ่ะ
おお。
เห็นป่ะ กิ๊กอะสูง161ก็คือสามารถยืดขาได้ทุกคน เวลาที่แบบว่าใครมีเด็กเล็กเนาะ ลูกเล็กก็สามารถอาบน้ำในนี้ได้ แต่ทุกคนเวลาจองห้องพักจองโรงแรมที่ฮอกไกโดนะคะ ฮอกไกโดเนี่ยยิ่งใครมาหน้าหนาวเนี่ยมีอ่างอาบน้ำอันนี้ดีมาก เราสามารถแช่ได้เวลาไปเดินข้างนอกแล้วหนาวใช่ปะก็กลับมาแช่น้ำแล้วเมื่อกี้ที่โรงแรมเขามีผงแบบว่าที่จะใส่ในอ่างอาบน้ำให้ด้วย
ね。
มีหลายกลิ่นด้วยไม่ต้องซื้ออีกต่างหากเฮ้ยอันนี้คือเขาดูแลเอาใจใส่อุปกรณ์ทุกอย่างนี่คือเขาใส่ใจมากเลยนะ แต่จะต้องบอกก่อนว่าโรงแรมนี้เนี่ยเรายังไม่ได้บอกชื่อโรงแรมเลยเนาะโรงแรมนี้ชื่อว่าอะไรมิจิ
Vessel inn Nakajimakoen。
ใช่ค่ะทุกคนก็คือนี่ขึ้นชื่อไว้ให้เรียบร้อยอยากจะบอกว่าเดินทางสะดวกมากเพราะว่าโรงแรมนี้เนี่ยอยู่ในใจกลางซัปโปโร
นี่
เดินจากสถานีรถไฟใต้ดินนะ1 นาที
หนึ่งนาที
และนี่คือโรงแรมของเรานะคะ ดูข้างหน้าโรงแรมสิ ขาวมากเลย <laughs> แล้วนี่ข้างหน้าโรงแรมนะคะ มีจุดขึ้นรถบัสที่จะไปสนามบินด้วย ตอนเช้านั่นเองทุกคน นั่นหมายความว่าจากสนามบินก็สามารถมาลงที่นี่ได้เช่นเดียวกันนะ นี่ แล้วก็ตรงฝั่งนู้น แล้วก็ตรงนี้นะ จะมีสถานีรถไฟใต้ดินนะไม่เจเนาะ
そう、使います。
ใกล้มากเลยทุกคน แล้วดูฝั่งตรงข้ามนี่ ติ๊งแฟมิลี่มา
ไม่ใช่โลซอน
เอ้ยโลสันดิ
โลซอน
โลสัน <laughs> แฟมิลี่มาไปแล้วอะโอ้โห ถือว่าสะดวกมากๆ และสามารถที่จะเดินไปหาของกินไปเที่ยวเนี่ย
ね
ได้ง่ายๆ นั่นเองนะคะ
เยี่ยมมาก
และสุดท้ายนี้คิดว่าหลายๆ คนอยากที่จะรู้ว่าราคาเท่าไหร่ถูกต้องไหมก่อนอื่นกิ๊กกับมิจิเราจองมาห้องนี้
อืม
รวมอาหารเช้าในวิดีโอนี้ที่ทุกคนเห็น จองมาในราคาเพียงแค่
13,000 เยนโอ้
12,000 เยน ถ้าตีเป็นเงินไทยนั่นก็คือ
3,600 บาท
3,600 บาทนั่นเองทุกคน 3,600 บาทนั่นคือ 2 คนนะ
ねสองคนนะ
แล้ว 1 คนเท่าไหร่มิจิ
1,800บาทเอง
1,800 บาท ทุกคนคิดดูว่าแค่อาหารเช้า ไข่ปลาแซลมอนกินแบบไม่อั้นบุฟเฟ่ขนาดนี้
ねメインシーフーเยอะแยะ
ใช่ แล้วซีฟู้ดมากมายที่สำคัญเป็นของฮอกไกโดด้วย
ねね
นี่แหละค่ะทุกคนถึงเป็นเหตุผลที่ทำให้โรงแรมนี้เนี่ยอาหารเช้าถึงเป็นอันดับ 4 ของญี่ปุ่น และที่สำคัญก็คืออร่อยมากและราคาไม่แพงนั่นเองค่ะทุกคน
ไม่แต่ถูกมาก